สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำแผนอีกแล้วนะครับผมเป็นแผนที่ผมใช้ประจำเช่นกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณสองแผนนะครับที่ใช้ประจำก็จะมีแผนนี้กับแผนนี้นะครับซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับแผนนี้นะครับผมแผน Venom and Fate แต่อันนี้จะเป็นแผนที่อีกผมใช้ประจำเหมือนกันที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าผมมีกองหลังเยอะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผม อ่าผมมีกองหลังเยอะผมก็อยากใช้งานกองหลังผมให้เต็มที่แล้วบอกได้เลยว่าแผนนี้นะครับเสียประตูน้อยครับผมเป็นเป็นแผนที่คลีนชีทได้ง่ายมากนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเน้นตั้งรับและสวนกลับแบบเฉียบเฉียบคมนะครับผมอ่านี่แผนนี้ผมแนะนำเลยนะชื่อว่าแผน อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับผมออกัสเหรอเออกัสอะไรสักอย่างนะเอออันนี้นะครับแบบสามสี่หนึ่งสองนะครับผมลองดูลองดูนะครับแผนนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดสระตีเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเออมันทำงานยังไงบ้างนะครับนะอันนี้กองหน้านะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าดูกันก่อนนะ นี่ครับข้างขวานะเหมือนกันเลยแล้วก็จะเป็นอ่า attack midfield นะครับผม อ่าดูกันเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่า กองกลางนะครับ ball winning midfield นะครับผม ส่วนนี้ก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผม box to box midfield อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ wing back ฝั่งซ้ายนะครับผม อันนี้จะเป็น wing back ฝั่งขวา แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น ball player defender นะครับผมกองหลัง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นตรงกลางจะมีในส่วนของรักษาตำแหน่งมาเพิ่มด้วย ตรงนี้เช่นกันครับผมก็จะไม่มีรักษาตำแหน่งนะมีแค่ตรงกลางอันเดียวอันนี้จะเหมือนกันสองตัวนี้นะครับผมเหมือนกัน ส่วนผู้รักษาประตูนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของการสไตล์การเล่นนี่จะเป็นการบุกโจมตีนะครับผมบุกโจมตี แล้วก็การครองบอลนี่ก็ตามนี้เลยนะครับผมตั้งตามได้เลยสำหรับ แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมหรืออยากจะเอาไปลองใช้ในเซฟของท่านนะครับผม ในส่วนของการทำเกมรุกนี่เลยครับผม แล้วก็ในส่วนของการคุมพื้นที่ตั้งรับนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับแผนต่างๆนี่นะครับ การวิเคราะห์แผนนี่ยกนิ้วกัน อู้สู้ไปหมดนะครับผมสำหรับการเอาไปลองใช้ของเจ้าของแผนเองนะครับผม ของคนที่ทำแผนขึ้นมาเนี่ยคุณกระแนบอะไรเนี่ยนะครับผมเขาได้ไปลองใช้เนี่ยผลก็คือมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แพ้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสมออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีแมตช์ที่ชนะทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด นัด แพ้ไป หกสิบ นัด เสมอไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับทำแต้มไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง แต้มนะครับผม แล้วก็ยิงไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบห้า ประตู ก็เฉลี่ยอยู่แล้วประมาณแมตช์ละ สอง ลูกประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เสียประตูไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ประตูนะครับผม เฉลี่ยเสียประตูอยู่ หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้ครับ เกือบเกือบสองลูกนะครับผม ก็ลูกได้ผลเสียผลต่างประตูได้เสียก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ ลูกนะครับผม ซึ่งเอ่อก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผล test ของเขานะครับเขา test กับทีมลิเวอร์พูลนะครับผมเป็น patch ล่าสุดด้วยนะครับผม แต่ว่าที่ผมใช้งานเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมันจะต่างกันนิดนึง คือผมเอามาใช้งานจริงของผมเองเนี่ยผมรู้สึกประทับใจนะครับผมแผนนี้รู้สึกว่ามันเล่นได้ดีมากเลยสำหรับผมนะก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้งานดูแล้วกันแล้วมาคอมเมนต์บอกกันว่ามันเด็ดหรือเปล่ามันดีหรือเปล่านะครับผมสำหรับคนเอาไปลองนะก็อย่าลืมให้แผนมันมีความคุ้นเคยเคยก่อนนะครับผมก็โอเควันนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนแผนเดี๋ยวไปโหลดกันใต้คลิปนะครับวันนี้ผมมาแต่เพียงเท่านี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับผมไปก่อนสวัสดีครับ